ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Sean Best ในการที่จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันครับ ประเด็นแรกของวันนี้แน่นอนว่าคงต้องเริ่มพูดถึงกันที่ผลการแข่งขันในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพของคู่ระหว่างแชมป์ UCL อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องมาดวลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าของแชมป์ยูโรปาลีกในซีซั่นล่าสุด ซึ่งเริ่มต้นเกมนี้มาเนี่ยเรียกว่าสเปอร์ของกุนซือโทมัสแฟรงค์ทำผลงานได้ดีไม่น้อยเลยนะครับ กับรูปแบบการเล่นที่เป็นฝ่ายช่วยกันไล่วิ่งกดดันฝั่งของ PSG ไม่ให้เซตเกมขึ้นไปหาฝั่งของพวกเขาได้แบบง่ายๆเลยนะ ด้วยรูปเกมที่มันดูดีไม่น้อยเช่นนี้แหละ มันได้ส่งผลให้ฝั่งของสเปอร์เป็นฝ่ายออกนำ PSG ไปก่อนนะครับ ในนาทีที่ 39 จากมิกกี้ฟานเดอร์เฟนซึ่งมาได้จากการเล่นลูก set piece เกือบๆจะกลางสนามเลยนะครับ และที่น่าสนใจเป็นการวางบอลขึ้นมาของผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอด้วย โดยเขาได้วางบอลไปหาศีรษะของคริสเตียนโรเมโรนะที่รออยู่ที่เสาไกลเลย ก่อนที่โรเมโรนะครับจะโขกชงตั้งไปกับเพื่อนๆที่ต่างรออยู่หน้าปากประตู ถ้าว่าจังหวะนี้ครับหากใครได้ดูภาพช้า มาร์วินยอสประการหลังของ PSG ที่พยายามจะเข้ามาโขกเคลียร์สกัดแหละ แต่มันด้านไปโขกติดฟานเดอร์เฟนนะครับทำให้บอลเนี่ยตกอยู่ตรงหน้าของชัวปาริญญาให้ได้แบบกระโดดซัดในทันที แต่บอลได้เดินทางไปติดเซฟเล็กน้อยครับของนายด่านคนใหม่ของ PSG อย่างเชอร์วาริเย่บอลกระเด้งต่อไปชนคานอีกทีด้วยนะครับ ก่อนที่จะกระเด้งย้อนกลับมาหาเท้าของฟานเดอร์เฟนแบบเหมาะเหม็งเลย ให้เขาได้ตั้งหน้าเท้าซัดประตูแบบจ่อๆเข้าไป ส่งผลให้ทีมออกนำไปก่อน 1-0 ก่อนที่จะจบเกมครึ่งแรกไปด้วยผลสกอร์ดังกล่าวครับ เริ่มต้นครึ่งหลังมาได้เพียงนาทีที่ 48 เท่านั้นครับ จะบอกว่าเป็นการฉายหนังม้วนเดิมก็ว่าได้เลยนะ เมื่อฝั่งของสเปอร์ครับมาได้เล่นเซตพีซอีกครั้งเกือบๆจะกลางสนามด้วย แต่ครั้งนี้เนี่ยมันใกล้กว่าครั้งของประตูแรกนะครับ เป็นการวางบอลไปหาตัวไกลอย่างคริสเตียนโรเมโรอีกครั้งจากเท้าของเปโดรปอโร ซึ่งคราวนี้มันต่างก็ตรงที่โรเมโรไม่เลือกโขกตั้งให้เพื่อนแล้วนะครับ เขาได้เลือกโขกเข้าหากรอบประตูทันที โดยบอลเดินทางไปติดเซฟเล็กน้อยของเชลวาริเย่ด้วย เขาก็ปัดได้แล้วแหละนะครับ แต่มันปัดไม่ออกบอลยังดีพอเดินทางเข้าประตูไป ส่งผลให้ฝ่ายของสเปอร์ครับออกนำห่างอีกครั้งเป็น2-0 จากนั้นครับดูจากรูปเกมแล้ว PSG ก็ดูเหมือนจะกลับมาได้ยากเลยนะ จากการที่เริ่มต้นครึ่งหลังมา แล้วก็พวกเขามาเสียประตูอย่างรวดเร็วแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการยิงเข้าประตูไปแล้วของเจ้าแบสลีย์บาโครามีโอกาสที่จะได้ประตูตีไข่แตก แต่ก็กลับมาเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน เริ่มถอดดาวรุ่งฟอร์มฮอตอย่างเดซิเรดูเอ ออกไปอะไรแบบนี้ แต่หลังจากนี้นี่แหละครับ เมื่อเอนริเก้ได้ส่งพวกลีคังอินลงไป ส่งกอนซาโรลามอสลงไป เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนถูกจุดเลยแหละครับ เมื่อพวกเขามาได้ประตูตีไข่แตกเสียที ซึ่งต้องรอกันถึงจนนาที 85 เลยทีเดียว เป็นจังหวะขึ้นมาขึงเกมหน้ากรอบเขตโทษของฝั่งสเปอร์ ก่อนที่บอลจะมาอยู่ตรงหน้าของลีคังอินเนี่ยนะครับ ให้เขาได้ตั้งเท้าซ้ายข้างถนัดซัดประตูทันที บอลเนี่ยได้พุ่งไปเสียบมุมล่างเสาไกลเข้าประตูไป ส่งให้ปารีสไล่มาเป็น2-1 แม้จะดูเหมือนเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะครับ หลังจากประตูตีไข่แตกของลีคังอินในนาทีที่ 85 ก่อนจะเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษนี้คู่นี้ต่อเวลาถึง 7 นาทีไง มันก็เพียงพอจริงๆด้วยครับสำหรับลูกทีมของเอลิเก้เมื่อพวกเขามาได้ประตูตีเสมอขึ้นมาจริงๆทำเอาฝั่งไก่เดือยทองนี่ถึงกับช็อกไปตามๆกันเลยครับ แต่ Sean Best เชื่อเลยนะครับว่าถึงไม่ใช่แฟนๆไก่เดือยทอง แฟนๆทีมอื่นที่ชมเกมนี้ตื่นมาชมเกมนี้ก็ช็อกเหมือนกันครับ เมื่อสเปอร์มาโดนเอาในนาทีที่ 90+4 เหลือเวลาเพียง 3 นาทีก่อนจะจบเกมอะจากการเปิดบอลตัดเข้าไปแบบแรงๆเลย หน้าปากประตูของเดมเบเล่นะครับ ตัดเข้าไปหาศีรษะของกอนซาโล รามอสที่เพิ่งจะถูกส่งลงสนามมาเช่นกันนะครับทำให้เขาเนี่ยได้โขกสะบัดแบบเน้นๆแบบเต็มศีรษะเข้าประตูไป ซึ่งด้วยความที่จังหวะนี้ครับมันค่อนข้างจ่อๆหน้าปากประตู ผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอก็จนปัญญาจริงๆเลยครับที่จะเซฟช่วยทีมได้ก็เรียกว่าเป็น2 super sub ไปเลยนะครับสำหรับลีคังอินและกอนซาโล รามอสจากประตูของรามอสเนี่ยส่งผลให้จบเกม 90 นาทีลงไปด้วยผลเสมอ 2-2 ต้องไปตัดสินกันต่อในช่วงของการดวลจุดโทษเลยนะครับสำหรับรายการนี้ ในช่วงของการดวลจุดโทษนะครับเป็นทางฝั่งของสเปอร์ที่ได้ก้าวเข้าไปสังหารจุดโทษก่อนจากโดมินิกโซรังกี้ที่ก็ซัดเข้าไปแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่งให้สเปอร์ออกนำ PSG ไปก่อนจากการเข้าไปสังหารจุดโทษเป็นทีมแรกนะครับต่อมาเป็นฝั่งของ PSG กันบ้างนะเป็นวิทินยาที่ก้าวเข้ามาสังหารจุดโทษให้กับทีมซึ่งเป็นตัวที่แบบค่อนข้างชัวร์ประจำทีมอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการซัดจุดโทษนะวิทินยาเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าครั้งนี้ครับมันกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเมื่อสไตล์การสังหารจุดโทษแบบค่อยๆเดินย่องๆเข้าไปของเขาเนี่ยมันไม่เป็นผลครับครั้งนี้เพราะเจ้าตัวดันยิงหลุดกรอบไปเองแบบไม่น่าเชื่อเลยนะซึ่งวิคาริโอผู้รักษาประตูของสเปอร์ครับในจังหวะนี้เขาพุ่งเซฟไปผิดทางเลยด้วยนะแต่วิทินยาครับที่ยิงไปอีกทาง กลับไม่แม่นกรอบครับยิงหลุดกรอบออกไปส่งให้ PSG เนี่ยเป็นฝ่ายตามหลังสเปอร์ไปก่อน 1-0 คนที่ 2 ของฝั่งสเปอร์เป็นโรดิโกเบนตังโกนะครับ เขาก็ซัดเข้าไปได้แบบไม่มีปัญหา พาสเปอร์ออกนำไปก่อนอีกครั้ง 2-0 คนที่ 2 ทางฝั่งเปแอสเจกันบ้างครับ เป็นกอนซาโล รามอส นี่ก็ซัดเข้าไปได้เป็นคนแรกของทางฝั่งเปแอสเจนะ พาทีมไล่มาเป็น 2-1 คนที่ 3 ของทางฝั่งสเปอร์ครับ เป็นมิกกี้ฟานเดอร์เฟน นี่ก็ทำเอาแฟนๆไก่เดือยทองต้องช็อกไปตามๆอีกครั้งนะ เมื่อเขาวิ่งเข้าไปซัดติดเซฟของผู้รักษาประตูเชอวาริเย่นะครับ คือเอาจริงๆจังหวะนี้นะครับฟานเดอร์เฟนใช่ว่าจะซัดได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับในจังหวะนี้ เพราะบอลของเขาที่ถูกซัดออกไปเนี่ยก็เน้นแรงดีนะ ทิศทางก็ไม่ได้แย่จนเกินไป แต่คือต้องมาชมทางฝั่งคนเซฟเนี่ยแหละครับ อย่างเชอวาริเย่เขาเดาทางได้ดีนะ และพุ่งไปปัดทิ้งได้อย่างยอดเยี่ยมคนที่ 3 ทางฝั่งเปแอสเจครับเป็นอุสมานเดมเบเล่นี่ก็หลอกยิงเข้าไปได้อย่างสวยงามเลยนะครับ หลอกวิคาริโอพุ่งเซฟไปผิดทางอีกครั้ง ส่งให้เปแอสเจครับตามตีเสมอมาได้แล้ว 2-2 คนที่ 4 ของทางฝั่งสเปอร์ครับเป็นมาติสเตลนี่ก็ทำเอาแฟนๆช็อกยิ่งกว่าลูกยิงของฟานเดอร์เฟนซะอีกนะครับ เมื่อเขายิงหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายนะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเจ้าตัวหลอกยิงไปอีกทางเหนือเชวาริเย่ได้แล้วนะครับแต่มาติสเตลยิงไม่ตรงกรอบไปซะเองทำให้สเปอร์ยังคงเสมออยู่ 2-2 แต่ทีมได้ใช้ตัวยิงจุดโทษไปมากกว่าฝั่งของปารีสแล้วนะครับ คนที่ 4 ทางฝั่งเปแอสเจครับเป็นลี่คังอิน ซึ่งเจ้าตัววิ่งเข้าไปใส่ด้วยซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ เข้าประตูไปพาปารีสไซเจอร์แมงพลิกกลับมาขึ้นนำเป็น 3-2 หลังจากผ่านโควต้าคนที่ 4 ของทั้ง2ฝ่ายมาแล้วนะครับ คนที่ 5 ของทางฝั่งสเปอร์ครับเป็นเปโดรปอโรเขานี่ทำให้แฟนๆสเปอร์ได้แบบใจชื้นกลับมาได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะเพราะว่าเจ้าตัวครับวิ่งเข้าไปซัดได้อย่างเฉียบขาดเลยเป็นประตูต่อลมหายใจให้ทางฝั่งสเปอร์ด้วยนะครับเพราะถ้าหากคนสุดท้ายคนที่ 5 ของเปแอสเจเนี่ยซัดไม่เข้าประตูขึ้นมาจะส่งให้สเปอร์ตีเสมอเปแอสเจเป็น3-3 ในทันทีเลยนะครับและไปลุ้นกันต่อในช่วงซันเดย์เดทนั่นเอง แต่ทว่าครับคนที่ 5 คนสุดท้ายของเปแอสเจอย่างนูโน่เมนเดสเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เหตุการณ์อะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นนะดิเมื่อเขาได้ก้าวเข้าไปซัดอย่างสุดคมเลยนะครับบอลเนี่ยพุ่งไปเสียบมุมบนของตาข่ายกึ่งๆเหมือนจะกลางประตูด้วยนะครับประตูนี้ได้พาเปแอสเจเอาชนะจุดโทษเหนือสเปอร์ไปได้ในทันทีเลยนะครับ 4-3 พร้อมส่งให้ทีมพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพประจำปี 2025 ไปครองแฟนๆสเปอร์นี่ต้องบอกว่าช็อกแล้วช็อกอีกอ่ะเพราะว่าในเกม 90 นาทีอ่ะเหลืออีก 3 นาทีใช่ไหมต่อเวลา 7 นาทีกำลังจะได้จับแชมป์อยู่แล้วอ่ะแต่ก็มาโดนประตูตีเสมอของกอนซาโล รามอสแล้วในการดวลจุดโทษก็มี moment ที่แบบตัวเองนำห่าง 2 ประตูอีกใช่ไหม แต่ทว่าก็ยังมาโดนพลิกแซงไปแบบนี้อีกโอ้โหชอกช้ำแล้วชอกช้ำเล่านะแต่เอาจริงๆอะผมว่ารูปเกมของสเปอร์ใน แหมใน 90 นาทีต้องบอกว่าน่าชื่นชมนะลูกเกมดูดีเลยแหละของลูกทีมโทมัสแฟรงค์นะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ได้ไหมทุกคนคือแบบไม่นิ่งอ่ะใช่ไหมนำห่าง 2-0 ต้องบอกว่าไม่นิ่งแบบชัดเจนเลยเพราะว่าคุณมาโดนในนาทีที่ 85 แบบนี้นะครับใช่ไหมยังไงก็ต้องบอกว่าไม่นิ่งนะครับในการที่จะครองผลสกอร์นี้ให้มันจบเกมไปอ่ะใช่ไหมนะครับ ต้องไปปรับไปแก้กันต่อเลยครับสำหรับผู้แพ้นะเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับแฟนๆสเปอร์แล้วก็ ร่วมยินดีกับผู้ชนะอย่างเปเจนะครับอย่างน้อยๆก็มีอะไรมาปลอบใจบ้างเนาะหลังจาก พลาดคว้าฟุตบอลสโมสรโลกมานะครับ พาท่านผู้ชมสลับบรรยากาศมาติดตามข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับเอาจริงๆก็วันนี้ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะไม่ได้แบบคลึกครื้นอะไรขนาดนั้นนะในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเด่นๆเลยก็คงจะมีข่าวของเจ้าโจวานนี่เลโอนี่กับลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับโดยโรมาโน่นะครับได้รายงานล่าสุดว่า Here we go ครับลิเวอร์พูลได้ตกลงเซ็นสัญญากับโจวานนี่เลโอนี่เข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กคนใหม่จากปาม่าแล้วนะครับโดยสโมสรเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงมาด้วยค่าตัว 35 ล้านยูโรพร้อมมีเงื่อนไขหากลิเวอร์พูลขายได้ในอนาคตด้วยนะครับจุดที่น่าสนใจของเนื้อข่าวนี้นะครับมีเงื่อนไข sell on ด้วยแต่ sell on นี้เนี่ยโรมาโน่ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่าถ้าขายได้ในอนาคตเนี่ยลิเวอร์พูลต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับปาม่าสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับโรมาโน่ไม่ได้แบบระบุนะครับ โรมาโน่เขาได้เสริมอีกว่าเดี๋ยวเจ้าเลโอนี่เนี่ยจะเซ็นสัญญาระยะยาวในฐานะผู้เล่นคนใหม่ของลิเวอร์พูลและเซนเตอร์แบ็กชาวอิตาลีวัย 18 ปีรายนี้จะเดินทางมายังสโมสรทันทีเลยส่วนไอ้เรื่องการปล่อยยืมให้ปาม่าได้ใช้งานต่อเนี่ยมันไม่เคยถูกพิจารณาแบบเป็นทางเลือกกันแบบจริงจังเลยนะระหว่างทั้งสองสโมสรนะครับ โรมาโน่ครับมีท่อนทิ้งท้ายที่ทำเอาแฟนๆลิเวอร์พูลยิ้มแก้มปริคือไอ้ดีลนี้มัน here we go ไปได้ไหมยิ้มแก้มปริแล้วนี่ก็น่าจะเป็นแบบแก้มปริแบบทวีคูณนะครับ <laughs> ก็บอกว่าลิเวอร์พูลกำลังพยายามคว้าตัวเกฮีให้ได้ในเร็วๆนี้อีกด้วยโอ้โหตอนนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับตามที่โรมาโน่ได้บอกไปเมื่อวานเลยว่าตอนนี้สโมสรกำลังให้ความสำคัญในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับ พาท่านผู้ชมมาติดตามสถานการณ์ของคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูในถ้ำสิงห์บลูกันบ้างนะครับเมื่อล่าสุดโรมาโน่ได้รายงานผ่าน X นะเขาบอกว่าเอ็นกุนคูเนี่ยมีชื่อติดโผล่ใน list รายหลักๆของบาเยิร์นเลยเพราะเขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นนักเตะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับที่จะดึงเข้ามาเพราะว่าแบบเป็นแข้งสารพัดประโยชน์เล่นได้หลายตำแหน่งแต่การเจรจาต่อรองก็ขึ้นอยู่กับว่าราคาของนักเตะเนี่ยราคาในปัจจุบันเนี่ย มันสมเหตุสมผลหรือเปล่าอะไรแบบทำนองนี้นะครับ โรมาโน่นะครับเขายังได้แบบทิ้งท้ายว่าก็มีหลายสโมสรนะที่ต้องการตัวเอ็นกุนคูในช่วงซัมเมอร์นี้ สถานการณ์ของเขาเนี่ยยังคงเปิดกว้างนะใช่ว่าจะแบบ บาเยิร์นจะเต็งแบบหลักๆเลยอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าแบบมีสโมสรใดที่แบบต้องการจะมาแบบปาดหน้าอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้อยู่ยังเปิดกว้างอยู่นะครับ พาท่านผู้ชมมาติดตามสถานการณ์ของแมนซิตี้กับซาวินโญกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตไปเลยนะ เพราะว่าคลิป 2 คลิปก่อนเราก็เคยรายงานเกี่ยวกับข่าวของซาวินโญจะย้ายไปอยู่กับสเปอร์แล้วใช่ไหม มาติดตามสถานการณ์ปัจจุบันกันบ้างนะครับ เมื่อโรมาโน่บอกว่าแมนซิตี้ครับได้ลดความสำคัญลดความสนใจในตัวของเจ้าอาคริอุสกองหน้าฟอร์มฮอตของโมนาโกนะครับดาวรุ่งตัวเอเมื่อซีซั่นก่อนนั่นแหละนะครับ คือโรมาโน่บอกว่าไอ้สไตล์ที่มันแบบคล้ายคลึงกันเนี่ยตอนนี้ทางแมนซิตี้ยังไม่ได้แบบเริ่มแบบเจรจาใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับกับทางเลือกต่างๆ ตอนนี้แผนของสโมสรเนี่ยของเรือใบสีฟ้ายังคงชัดเจนว่า ถ้าหากซาวินโยย้ายไปร่วมทีมสเปอร์แมนซิตี้ก็อยากจะลองคว้าโรดิโก้ดูนะโรดิโก้ของเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งก็อยากจะลองทาบทามดูแหละว่าไอ้100 ล้านยูโรอะนะครับยังแบบสามารถลดมาได้หรือเปล่านะ ถ้าให้แบบคาดการณ์นะ ทว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือท่อนสุดท้ายในเนื้อข่าวดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมโรมาโน่เขาบอกแบบนี้จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีข้อตกลงใดๆระหว่างซาวินโยกับสเปอร์เลยก็คือในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆอะไรเงี้ยนะครับยังไม่ได้แบบข้อสรุปยังไม่ได้แบบบทสรุปสเปอร์ก็คือยังต้องแบบพยายามเจรจาต่อไปนะครับ และที่สำคัญข้อเสนอแรกครับเขาบอกว่ายังห่างไกลจากความต้องการของแมนซิตี้ครับก็คือถ้าหากแบบสเปอร์มองว่าซาวินโยคือเป้าหมายหลักของพวกเขาก็ต้องแบบปรับปรุงข้อเสนอแล้วก็ ยื่นข้อเสนอยังไงไปก็ได้นะครับครั้งที่ 2 ให้โดนใจแมนซิตี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการคว้าตัวแข้งชาวบราซิลเลียนรายนี้ไปเสริมทีมนั่นเองนะครับ พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ข่าวของราสมุสฮอยลุนกับ AC มิลานนะครับเมื่อล่าสุดโรมาโนรายงานว่ามิลานเนี่ยยังคงเดินหน้าเจรจาเรื่องสัญญากับแมนยูนะครับเกี่ยวกับราสมุสฮอยลุนคือตอนนี้เนี่ยการเจรจายังไม่ได้ล่มนะครับยังคงดำเนินอยู่กำลังหารือเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์อะไรแบบนี้นะครับขณะที่ฮอยลุนเนี่ยตอนนี้กำลังเปิด open และที่จะย้ายทีมไปยัง AC มิลานนะครับคือครั้งก่อนถ้าใครยังจำกันได้นะนักเตะเนี่ยยังไม่ต้องการย้ายทีมเลยต้องการที่จะอยู่กับแมนยูต่อซึ่งตอนนั้นเนี่ยแบบเซสโก้เปิดตัวกับแมนยูไปแล้วนะครับคือเขาบอกว่าเขาต้องการแบบ สู้เพื่อแย่งตำแหน่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครั้งก่อนนะครับแต่ครั้งนี้โรมาโน่รายงานแบบเปลี่ยนไปแล้วนะเขารู้มาว่าแบบนักเตะเนี่ยต้องการจะย้ายทีมแล้วนะครับครั้งนี้ ค่ายืมเนี่ยจะอยู่ที่6ล้านยูโรนะครับพร้อมมีเงื่อนไขซื้อขาดด้วยอยู่ที่45ล้านยูโรแต่ไอเรื่องเงื่อนไขซื้อได้45ล้านยูโรเนี่ยโรมาโน่ไม่ได้บอกนะว่าเป็นเงื่อนไขที่บังคับซื้อนะครับแค่บอกว่ามีออปชั่นซื้อได้ที่45ล้านยูโรคือถ้าพอใจกับผลงานของฮอยลุนในระยะสัญญายืมตัว1ปีเนี่ยก็ซื้อได้เลย45ล้านยูโรแต่ถ้าไม่เอาก็แค่ส่งกลับแค่นั้นนะครับส่วนในเรื่องค่าเหนื่อยครับก็เหมือนกับรายงานครั้งก่อนนะครับคือ AC มิลานก็ไปแบบ ดูแลเอาเองนะครับแมนยูจะไม่ได้แบบมีส่วนร่วมใดๆนะครับ โรมาโน่เขาทิ้งท้ายด้วยนะว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยใกล้เต็มทีแล้วที่จะบรรลุข้อตกลงกันในดีลนี้ ในส่วนของช่วงสุดท้ายนี้ครับผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาหรือติดตามช่องของเราอยู่แล้วส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดไลค์ฝากรบกวนท่านผู้ชมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Sean Best ในการจะมาอัปเดตข่าวสารให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามกันแบบเป็นประจำแบบนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม